ทั่วโลกตะลึงยอมรับแล้วดังที่ฮงนะครับเป็นเพศชายแล้วโอ้โหโลกตะลึงทั้งวงการสาปแช่งส่ง นักกีฬาเวียดนามเกิดอะไรขึ้นบ้างมาติดตามกันในถ่ายทอดสดกีฬาก่อนไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดทุกอย่างเลยนะเป็นกำลังใจกับนักกีฬาสาวไทยสู้ศึก วอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก 2025 ในปีนี้นะครับ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้พบกับถ่ายทอดสดกีฬาอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงนะครับ นักกีฬาทีมชาติเวียดนามนะครับ โอ้โหที่บอกว่าผลตรวจออกมาแล้วนะครับดังที่ฮองนะครับ ที่เป็นที่พูดถึงนะตอนนี้ครับโอ้โหถือว่านะครับข่าวอัปเดตนะครับ เคลียร์ชัดเจนแล้วครับแล้วก็ประกาศ retire เลิกเล่นในนามทีมชาติเวียดนามแล้วนะครับ แล้วก็สื่อต่างประเทศที่ลงเรื่องนี้นะครับโอ้โหไม่ว่าจะเป็นจีนนะครับเกาหลีใต้นะครับ ตุรกีนะครับอาร์เจนตินานะครับ ทางฝั่งไทยก็ลงเยอะแยะนะครับ โอ้โหต้องบอกว่าทางนิฮงนะครับทำให้ทั่วโลกตะลึงนะครับสมาคมเวียดนาม ออกมายอมรับแล้วนะครับสำหรับดังนิฮงนักวอลเลย์บอลสาว ในร่างชายนะครับทีมชาติเวียดนามนะครับคนแรกของโลกนะครับ ในการแข่งขันวอลเลย์บอลทีมชาติหญิงนะครับแต่ส่งเป็นชายลงมานะครับ รายต่อไปก็น่าจะเป็นใครไม่ได้ครับ เหงียนบิดเตียนนะครับหรือตู้เย็นของเรานี้เองนะครับก็ต้องมาติดตามกันนะครับว่า จะมี การตรวจสภาพเพศหรือไม่นะครับในการเดินทางมาแข่งขันวอลเลย์บอล ชิงแชมป์โลกที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะครับ ก็เหมือนว่าชาวเวียดนามนะครับ บางคนก็ไม่พอใจนะครับบางคนก็ปกปิดนะครับความลับ ไว้นะครับหรืออาจจะมีปัญหาที่ใบเกิดหรือแจ้งช้า อะไรประมาณนี้นะครับเขาก็ยังสงสัยนะครับมีปัญหาที่ใบเกิดแต่นักกีฬาโดนนะครับ FIVB ถึงขั้นต้อง ปวดหัวเลยทีเดียวนะครับสำหรับ สมาคมวอลเลย์บอลหญิงของเวียดนามนะครับ โอ้โหจบแล้วครับสำหรับนักกีฬา2คนนะครับ อีก1คนนะครับตู้เย็นนะครับก็อาจจะเป็นในครั้งต่อไปคนต่อไปนะครับว่าการตรวจเพศสภาพนะครับของหลังที่ฮงนะครับผลออกมาแล้วนะครับ เป็นผู้ชายนะครับโอ้โห ทั่วโลกตะลึงสาปส่งนะครับทำไปได้ยังไงครับสำหรับการแข่งขันที่ผ่านมาครับ ยกเลิกหมดสิทธิ์ตัดการแข่งขันนะครับเป็นศูนย์เลยทีเดียวนะครับสำหรับการแข่งขันเยาวชนทีมชาติ 21 ปีนะครับทีมชาติเวียดนามนะครับ ก็เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์นะครับสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลแล้วก็ประเทศอื่นๆนะครับคงจะเป็นบทเรียนนะครับ ว่าจะสามารถส่งนักกีฬาทีมชาติตัวเองนี่ก็ต้องดูเพศสภาพให้ดีนะครับ เพราะว่าจะมีการ อาจจะมีการแบนหรือเปล่าหรืออาจจะมีการ บทตักเตือนนะครับของ FIVB หรือไม่นะครับในกรณีของดังทิฮองนะครับ บทลงโทษเราก็มาดูนะครับ ถ้าเป็นอย่างที่เราสงสัยนะครับก็พูดง่ายๆว่า มันเป็นทางการตั้งแต่แรกนะครับที่ FIVB มีคำแถลงการนะครับ โดนตัดสิทธิ์ แต่เวียดนามก็ไม่เชื่อนะครับ ก็ตัดปัญหาไปนะครับสำหรับสมาคมเวียดนามนะครับก็ยอมรับสภาพนะครับ ในการตรวจเพศสภาพของดังดิฮองนะครับ วอลเลย์บอลหญิง U21 นะครับ จะไม่เข้าร่วมนะครับดังดิฮองนะครับ U21 ปีชิงแชมป์โลกนะครับ ดับความหวังเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ก็บ่งบอกให้เห็นแล้วนะครับว่า เจ้าตัวนะครับได้แสดงนะครับความรับผิดชอบนะครับก็คือรู้ตัวเองดีมาตลอดนะครับแต่ก็ยังดื้อฝืนการเล่นนะครับใน ที่ผ่านมานะครับ ต่อไปในอนาคตก็คงจะยากแล้วนะครับก็คงจะมีการตรวจทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมชาติไหนนะครับ เราก็ต้องรอแถลงการจาก FIVB นะครับ จะมีบทลงโทษสหพันธ์ฟุตบอลวอลเลย์บอลเวียดนามอาจจะโดนนะครับ ไม่รู้ว่าจะโดนถึงไหนก็ต้องติดตามกันนะครับ ใคร ชอบสไตล์คอนเทนต์ถ่ายทอดสดกีฬาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดทุกอย่างเลยนะครับรักทุกท่านคิดถึงทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยตลอดไปคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ